ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับคุณพ่อสนองเอาไว้งามๆเนี่ยครับผมไม่ได้พูดนะรอคักว่าสั่นเพิ่นว่าตื่นยามเช้ามาท่าแป้งมวยรวย
น้องออกลอกเลยดิ
เป็นบ่าวมักสาวบ่คือจังไดเอาถามแหน่
ผมมักดึก
บ่มักเรื่องเอาหนึ่งเขาเป้าไฟเองเด้พี่น้องผู้ชายคนนี้บ่ธรรมดาเด้ เอาได้เวลาไปยามเบ็ดกบแม่นบ่
อืมคืนบ่ได้ไป
เมื่อคืนบ่ได้ไปเพราะหยัง
ฝนตก
ตกเหลี่ยมห้องเนาะครับเนาะเอา ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองกับบ่าวมีกับคุณพ่อสนองต้อง คันบ่พาไปยาม กะย่านเครียดว่าสิร้อยไปเองนั่นล่ะเอ้ากะ กะมาเอิ้นเอาปกติสไตล์บ่าวมีต้องร้อยไปยามผู้เดียวย่านเพิ่นเครียดใส่กับผู้ใหญ่เนาะส่วนที่ท่อนดากโบกของเฮาบ่ต้องห่วงพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปย้อนหยังจอดแตรถไว้หมู่บ้านถึงแห้ง <laughs> ถึงน้ำยา ถึงน้ำยาแล้วก็ย่างเมียบ้านพี่น้องผมว่าที่แรกว่ามีบ้านสินอนอยู่เตียงนี่บ่แม่น เพิ่นเมียเฮียนเพิ่นพุ่นแล้วเอาท้องฟ้ากะอยากเริ่มอยากใสออกเนาะพี่น้องเนาะเวลานี่ก็ประมาณตีห้ากว่าเฮาสิไปยามเบ็ดกันพี่น้องผมไปคุณพ่อ ไป
ถงเจียงเอาไว้แล้ว
ไม่ คิดว่าสิได้กบใหญ่ดิเตรียมถุงมาพร้อมพี่น้องผมเตรียมมาแล้วเด้อครับถุงเด้อเตรียมมาแล้วมื้อคืนต้องขออภัยหลายๆเฮาไปยามบ่ได้เนาะพี่น้องอ่าเนาะคุณพ่อฝนฝนตกแห้งถ้าเบิ่งเอารถ
น้ำ
ตอนเฮาไปยามบ้ามียัง คันแม่นบ่ใส่ไอ้หลักใดที่ ใส่ต่ำๆบ้ามีขึ้นว่าอาจสิถือปลา <laughs> มันสิท่วมหลังที่ที่ใส่เขินนี่ก็อาจสิถือกบนั่นแหละก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะเอาแต่เฮาสิมักกันไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันพี่น้องตื่นเต้น ไปคุณพ่อเอา
ขึ้น
อ๋อแม่นเนาะเอารถผู้ใดบ่ฮู้ ตายแล้วเบ็ดเฮา
เก็บเห็ดบ่
เก็บเห็ดคือหยังบ่ฮู้ เก็บเห็ดคือหยังบ่ฮู้ไปพี่น้องผม ลุย
น้ำท่วมแล้วก็ใส่
น้ำท่วมแซวซาพี่น้องผมเบิ่งเอา
ได้
ท่วมฮอดเบ็ด จังไดล่ะบาดเฮาพ่อใหญ่น้อง ไปไปไปยามตะผีก่อนซะ พดไปตะผีก่อนซะเนาะ เริ่มตะผีก่อนซะ จักสิมสิย่านมันท่วมเบ็ดนี่แหละ เอา ครับมือเดียวตาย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  จอดนี่ละ ผู้ใดไม่เจ็บเห็ดคือจังไดจอดเห็ดอีหยังเย็น หลักกบกูแล้ว ถอยเอาซะนะคือมีห้อยรถบ่พ่อใหญ่น้อง คือมีห้อยรถวะ
ห้อยเข้ามา
เมื่อวานนี่มันห้อยรถเฮาอยู่บ่เนี่ย
ที่นี่ เอาไปตะปีบ่
ห้วยกูตัวที่ท่อนใส่เบ็ดปลาอยู่ดิ
นี่เบ็ดปลาดิ
เอาบ่เอากูหลังแรกพี่น้องผมหมานบ่หมานอย่าว่ากันเด้อพี่น้องโอ้ยปูมันบ่มีปลาเด้อ
เบ็ดปลา
กูกู เอาเราหลังนี่เด้
ดอน
อะ มันมีกบอยู่ดิพ่อใหญ่น้องบ่อยู่เฮามาบ่ได้เนาะน้ำไหลพี่น้อง
อืม
จากมองนี่บ่มีน้ำ น้ำมาฮอดพี่เลย ปลดปลดคุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีเอาถุงก่อนมาเทียใดเทียใด พุ่นนะขับรถหนี้เหรอพี่น้องเอ้าไฟแม่แม่ในป้าอีกพี่น้อง ไฟแม่แม่ในป้าอีกพี่น้อง ตายเขาเจ้ามาไอ้นี่แท้ เบ็ดบ้ามีก็อยู่ในสาในพุ่นก็มี จึงไดเนาะบาทนี่
เอาตะกอนแล้วนะ
เฮาบ่ได้อยากเบิ่งว่ารักบ่รัก แต่ว่ากะกะกะจะรักนั่นล่ะคันแม่น ไอ้นี่ก็ได้ย้ำคู่หลังเลยพี่น้องผม โอ้ มันบ่สำบายใจดอกโอ้ยบ่เห็นอีหลีบ่เหี้ยนี่ นี่แหม คันเจ้าท้ายให้ข้อยได้ก็บ่มีปัญหาแล้ว ระวังเสียบเจ้าของนำ
อืมก็ ไทยได้อยู่ตัวเด้
นี่มันอยู่นี่เดี๋ยวอย่าฝ่าใจเย็นๆอย่าฝ่าเออนี่ล่ะนี่ เออ ใส่อีก อุ้ยปลาลูกคอก ว่าหลังนี่ก็ร้อนเอ้ย โอ้ หลังนี่ก็ร้อนพี่น้องผม
บ่มีหยังมากิน
ว่ากันทีก็เดียนร้อนมันก็มีแนวสวบอยู่แหล้วเนาะเจ้าก็เว้าไป ปลาลูกคอกก็มี มันเอาเขายากเบ็ดกบนี่ละมองข่อยนาย ตอนไอ้เสียบเขาไอ้นี่เออจังสั่นเอา บ่แม่นดิ
แม่น
บ่แม่น ปลดออกไหม เสียบเขาโลดแล้ว
นั่น
โอ้ยนี่ละมองข่อยย่าน โอ้มันใจเจ้าท้ายคันเจ้าท้ายเรามันตัดไปเลยมันสิเสียไปเลยน่ะนะ
อืม หมอมา
เอาพี่น้องผมตะ กู้เบ็ดตะละหลังนี่ก็สุดยอดความลำบากแล้ว
ก็ลำบากแตกต่ำแล้ว
เดี๋ยวมามาข่อยใส่มา เอามีจังไรไก่เคียงถึกเนี่ยบ่ฮะ อีหยังโอ้หยัง ว้ายพี่น้องผมโอ้ โอ้ยพี่น้องผม โอ้ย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 พี่น้องผม
บักไงเลยเดี๋ยว
บักเอฟพี่น้องผมบักเอฟ โอ้ยนี่ถุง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 ถุงถุงถุงพี่น้อง โอ้ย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 อีพ่ออีแม่เอ้ย ออกบ่ออกบ่ปลดออกบ่พี่น้อง โอ้แสดงว่าถือกามคักอยู่ดีนี่
กำ
อืม ถือกามคักอยู่พี่น้อง
ใจ เสียบตาเลยบ่น
อืม ปลดบ่ได้เลยบ่คุณว่า พดบ่ได้เลยพี่น้องเอาละบาทนี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห่วยห่วยระวังเด้อระวังเด้อ บ่คุ้มดิ
เบิ่ง
อู้ยพี่น้องผมสุดยอดบักเอฟพี่น้องผม
เห็นว่า หนึ่ง หนึ่ง เอฟหนึ่งตัวแล้วเด้อ
มากับพ่อยี่หนองหมานเว้ยเอาลงไปถงพี่น้องผม
หวาน ตัวเอา
เฮ้ยมา
โคตรบ่
เฮ้ย เป็นจังไดพี่น้องผมเป็นจังไดพี่น้องผม
สองหลังสามหลัง
กับทีมงานกบดับเนาะพี่น้องเนาะ
ครบดับ
ทีมงานกบดับของเฮา
ไปได้บักเอฟ
ฮะ
ไปได้บักเอฟหนึ่ง
ได้แล้วบักเอฟหนึ่ง
บักเอฟ
ระวังมันดีดเข้ามือเจ้าของเด้อ
นั่นแต่บ่ดีเรียนเนาะ
ทิศท่อนใส่เบ็ดปลาไว้อยู่ดิพ่อยี่น้อง เฮ็ดไปทั่วได้เจ้ากู้บ่เบิดดินี่หลังหนึ่งจำได้อยู่ดิ
คือหมบจุปุก ถือว่า
ฮะ ถือกบ่พี่น้อง
บ่ถือ
บ่ถือก เงียบกู
ปลาบ่มี
ปลาบ่มี
เอากบจ้ะ
โอ้ บ่ถือกอันนี้ก็ได้
มันมีอยู่
ฮะ
มีอยู่
ว่า
มันคือใส่ว่าเขาว่าเป็น
หึ
เขาว่าเป็น
แม่นบ่ เดี๋ยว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 ผมจัดการเอง เอาพี่น้องผม
เอามา ไปต่อไป
เออ
ต่อไปหลังที่
โอ้ยมันเขาว่าท่านได้เอา
เอาแน่
ข้าฟ้าวย่างน้ำพอยี่น้องแล้วยันพี่น้องบ่เห็นมันต้องโค้งเดี๋ยวผมโค้งให้เอา เออ กองลงไปกะคักจังสีเลยเออเอาต่อไปเฮาซอยกันจังสีเอาเนาะ มาผู้เดียวแย่ดินี่ หลังนี่พี่น้องจำได้บ่ ขี้ไก่เดียนตัวห้าวพ่นนี่พี่น้อง แตะว่าลอนได้จังใดนี่ นี่ มันมีกบแท้พ่อใหญ่หนองล้านเปอร์เซ็นต์กูเอา
กบไง
ต้องกบใหญ่มันจังสิหลุดจังสีได้ มือแรงมาดึงมันอีกซะเป็นหยังเฮา
รู้สึกยังไง
อือเอา เออ ไป ไปกันจังสี่ละบาทนี่ละมาสองคนมันดีจังสี่ละ
เอ้าหนังนี่เดี๋ยวมัน
เฮ้ย
พูด
รอนอีก เฮ้ย
บักแอบ
โอ้ย ว้ายพี่น้องผม โอ้ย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  ถืออีกแล้วถืออีกแล้วถืออีกแล้ว
แอบหน่อยได้นี่
พี่น้องผม เอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาไปยี่น้องอย่าว่าบ่เอา
นี่ แอบหน่อย บักแอบหน่อย
อืมหน่อยว่าใหญ่กระซ่าหัวมันแล้วว่าต้องเป็นกบ เฮ้ยพี่น้องผม
แอบ
จัดไป
แอบหน่อยได้นี่
จัดไปจัดไป
นี่แอบหน่อย
แอบน้อยพี่น้องผมแอบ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 น้อยใหญ่เอา
เอา
เอาใส่ถุงมา
แอบหน่อยไปหนึ่ง
ว้าย
เนี่ยนะ
ว่ากันมันมายามกลางคืนได้นี่ว่ามันสิดีคักอยู่ตีพ่อใหญ่น้อง
ปวดแล้ว
ฮะ
ปวดแล้ว
โอ้ยตาย ก็เบ็ดนำพี่น้องใจเย็นๆเอา เรียบพอพ่อใหญ่น้องลืมหลัง
หลังหนึ่งเฝ้าน้ำกบ
พ่อใหญ่น้องลืมหลังนี่เลยพี่น้อง เอ้ย อาหลอนคู่หลังไหม
หล่อน
ห่วยมันต้องขึ้นแล้วดิพ่อใหญ่น้องนี่ โอ้ยคันฝนบ่ตกฟ้าบ่เหลี่ยมมันมาได้อยู่ดิ เอาเบิ่งเดี๋ยวผมโง่ให้เอา ไปกว่าจังไดก็ได้ เบี้ยงมาเอออีกเอาไป สุดจัดพี่น้องผมสุดจัด ไปเฮา ไปเรื่อยๆพี่น้องผม ห่วย โอ้กระบองเบ็ดมันคือดีอยู่อ่ะมันคือบ่ขาร้อนคู่หลังแม่พี่น้อง มันต้องขึ้นแล้วดินี่เนาะพี่น้องเนาะ
ได้อีกบ้านเอาสิ แยกตัวบ่เนาะ
ครับผม มีอีกว่าเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันลืมเบ็ดบ่ได้นี่หลังหนึ่ง อ้าร้อนอีกเอ้ย
เพื่อนบ่ได้มายามเนาะ
ห่วยพี่น้อง มันร้อนคู่หลังพี่น้องคันคันคันบ่ถือก็คือร้อนเลย
บ่ได้มายาม
อ่า มันต้องซอยกัน เออ
เบ็ดแข็ง
เบ็ดมันแข็งบ่บ่สายแข็ง
กำมึง
เอา เออ อุ้ยกบลายดิบัดใดแท้นี่พี่น้อง กบลายดินี่
ดากโบกมีกันอีก
อ้าลวนอีกเอ้ย ป๊าดแสดงว่ามันแทบทุกหลังเลยดิพ่อยี่น้อง
นี่เนี่ย
ทุกหลังเลย
มี มีหอนเอีย
ทุกหลังเลยดิเนี่ย
ยามีบ่
ว้าวโอ้ยที่ทอดหน้าที่ใส่ที่ก็นี่เนาะเนาะพ่อยี่น้องเนาะ ไปพี่บาทนี่ อุ้ยพี่น้องผม คือคันบ่ถือก็คือหลอนทุกหลังไหมขนาดขี่ไก่เดียนตัวใหญ่ๆยังหลอน เฮ้ย
ก็ได้สองตัวเลย
มันเด็ดปานนี้บ่ยัน
ก็ได้สองตัวเลย
ห่วยสองตัวก็สร้างแล้วได้เหรอ ใส่ละที่ท่อนใส่ไปใส่เนี่ยเพิ่นย่านน้ำไหลน้ำท่วมว่ามีบอกว่าใส่ลิงเลี้ยงมาแถวนี่แม่นบ่พี่น้องเสียดายบ่ครับว่ามีว่าให้ใส่มาเลยนะหมู่นี่ บ่ใส่ใส่แนวบุนี่ นี่หลังหนึ่ง ร้อนอยู่บ่
บ่หรอก
หลังนี่บ่ร้อนพี่น้องเป็นเงียปูบ่คือเว้ยบ่ work
บ่เวิร์กกู
อืม บ่ work บ่คือพี่น้องผมเงียบปูบ่ถือกบ้ามีว่ามัน มันสิกินดีบ่ดีเว้ย เอา ซอยกันพี่น้องผม อืม
ใช่บ่
อ่าพ่อนี่น้อง อุ้ยหลุดของแท้เลยเบิ่งเบิ่งเบ็ดพี่น้องเบิ่งเบ็ดเบิ่งเบ็ดจังบ่จังพ่อนี่น้องเอ้ย
ปวดฟัน
พูดน่ะ
รถ
เบิ่งเบ็ดว่าขึ้นมาจังซี่เลยเหรอไปนี่
หลังนี่รถ
หลุดพี่น้องผมมันก็ต้องหลุดทุกหลังแหละมันกัดบ่อยู่เบ็ดอีหยังคือขี้ไล่แท้วะ โอ้ยขันฟ้าบ่ฮ้องฟ้าบ่เหลี่ยมมันท่วมมาเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ห่วยมาแก้ตัวอยู่เดิมเนาะพี่น้องมันมันมัน
อืม
มันสิเรื่องเบ็ดบ่หรือมันสิหลาบอยู่บ่
บ่แบบนี้
ว่า ไป
ตัว
ต่อพี่น้องโอ้เอากล้วยออกมาพี่น้องพุ่นกล้วย
หัวกัน
เว้าว่าสิว่าเป็นคำหยาบอีกบ่ได้เด้อครับเด้อ อ้าเอ้ย โอ้ใส่จังไดก็มีกบบ่เย็น เฮ้ยไม้นี่บ่ได้เด้ไอ้จีบ่คือเฮาบ่ให้ไอ้จีเอ่อ มาวุ่นวายเด้ พวกเฮาต้องจองใส่ผู้เดียว
ใช่นี่ โอ้ตกแห้งจริง
โอ้ยก็แห้งแล้วเนาะน้ำท่วมไปเบิดเลยพี่น้องพุ่น ไปเฮา เรื่อยๆพี่น้องผม ยามเรื่อยๆ มันสิบ่ค่ายักหลังเลยบ่เย็นนี่โอ้ยกบคือกินดีแท้วะ แถวนี้บ่มีบ่เย็น ฮะ โอ้นี่ หลังนี่บ่หลอนพี่น้องเออเฮาก็เห็นบ่หลอนนี่ล่ะเบ็ดสิบกว่าหลัง
เฮ้ยตัวเว้ย
เออหลังนี่บ่หลอน
เอาขึ้น
เอาขึ้นครับผม
เอาวงครับ
อืม นะใส่กันคือเก่าตัวดึงได้อยู่บ่
มันคืออ่อนอยู่เดี๋ยว
อ่าอ่อนอยู่กะดึงเอา แล้วก็เหลือไอ้หลังที่เฮาไปชั่นกันเนาะคุณพ่อเนาะ ที่เฮาไปชั่นกันมีสามหลัง ของบ่าวมีของทิดท่อนอยู่แจ๋ของพ่อใหญ่น้องอยู่แจ๋ของบ่าวมีอยู่กลางเด้อครับเด้อ ถือว่า บู
ดีด๊
ยเบิ่งเบียดพี่น้อง
ดีดขึ้นมาถึง
อาเอ้ย ลวดคู่หลังไหม ว้ายแต่เสียดายเถอะวะ พุ่นน่ะน้ำมันตกแห้งอีหลีดิพี่น้อง เบิ่งน้ำเอา
ฝนบ่ตกมันก็เสียอยู่
มันมาใส่อีกอยู่เด้อของพ่อใหญ่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึงให้ เอา เออ อาเป็นตะเงือดเถอะวะ เป็นตะเงือดเถอะวะ กบมาตะใส่พี่น้องไม่กินมันที่มาตะป่าพุ่นทีนี่มันที่มาตะป่าพุ่นละบ่าวมีวะ เออ อยู่ใส่อีกหลายหลังอยู่ดิ เออ พี่แล้วสามหลังพุ่นแล้วอยู่พี่อยู่พี่ นี่เด้หลังหนึ่งนี่ถือว่าพี่น้อง โอ้ยกี่เดียนอดต้นอยู่ แต่ว่าห้อยขาดอยู่ดิแสดงว่าขาบดินี่
ครับมันครับบอก
เออ เอา มีแล้วเนาะ สอง สองหลังเด้ พี่หลังหนึ่งหลังนี่ก็ร้อน เอา
อ่อนมั้ย
เดี๋ยวว่ามันไปกู้เองอยู่ในน้ำพุ่น อ้าร้อนพี่น้อง มันบ่อยู่นี่ล่ะประเด็นคือเย็นนี่เบ็ดเฮานี่คันมันอยู่มันได้เลื่อยสองโลแล้วดิ นี่หลังนี่ก็คาบโอ้ดอกบักเขียหามเอ้ยพี่น้องผมดอกบักเขียนิ่ง แต่มันฉีกไก่เดียนกาสิได้โตเนาะพี่น้องเนาะไปสิไปหู้ ดอกบักเขียนิ่งเด้อครับเด้อ มันมาใส่อยู่เดี๋ยวเนาะมื้อแลงคือจังไดวะ
เสียงมันเป็น
เสียงก็ ซอยกันแหละ
บ่ม่วน เดี๋ยวเขียนอย่างนี้แล้ว
มา ดอกบักเขีย นิ่ง หู้ บ่ต้องห่วง นี่ครับ นี่แหละคันไปใส่ผู้เดียวข่อยสิหุ้นหวยตอนอันเอาเข่าฟักนี่แหละ
เสียงนี่
อืม อืม โอ้ยระวังใจเย็นๆย่านแล้วมันดึกมืออยู่ขวางนั่นละเย็นนี่
ดึกมันก็
ห่วย มันดีบ่ล่ะดึก พาไปหาหมามันคอนลอนอีกเด้
ก็
โอ้ยพ่อยี่หนองเสียเฮาผาดกลางคืนเนาะพ่อยี่หนองเนาะ
ก็
ครับ
ยาม
โอ้ยกับฝนตกผู้ใดจะไปขึ้นว่ากบสิกินเบ็ดเนาะเพราะว่าคันฝนตกขี้ไก่เดียนมันออกแม่นบ่ล่ะ
กินด้วยมันก็ได้อยู่ดิ
อยู่ฝุ่นนี่เนาะจักหลังสองอยู่เด้พ่อยี่หนอง นี่สองตัวพี่น้องผม
อืมนี่กันหมด
นี่ใส่นี่หลังหนึ่ง
ยำกันหมด
ยามท่านเบิดนี่หลังหนึ่ง
เฉยเฉยเว้ย
อืม อืม
น้ำท่วมแล้วครับ
เออ บ่ถือกเว้ย
นี่ก็ตกต้น
น้ำท่วมพี่น้องผม
ตกต้นขี้เดียน
อืม อืม น้ำท่วมพี่น้องผม
ตกต้นขี้ไก่เดียนอีกแล้ว
อ่า อ่ะ ค่อยๆจับดวงมันใส่
โย่ ตายไหม
เดี๋ยวตาคำว่าตานั่นแหละ
ห่วย
หมุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือหาเอา
ที่ใกล้แล้วนะแต่นะ
อืม มันมันไอ้นี่นำเลยมัน เห็ดตวงเห็ดใด
อันนี้ตกต้นนี้แล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไงเงี้ยติดดิน
ทิศดินน้ำท่วม
น้ำท่วมบ่ถือพี่น้อง
ฝนตก
อืม วันติดตามสินี่ นี่เขาใส่พิษหมองบ่วะ เขาใส่พิษหมองอยู่ ไปคุณพ่อ
ต่อหมด
มีอยู่ว่ากบในป่าคือบ่มีวะ
ลองมือ
มันสิบ่มีบ่คุณพ่อ
ได้ไปแล้วสองตัว
ได้สองบ่ได้ป่นแล้วล่ะพี่น้องผมที่เหลือคันได้หลายกว่านี้ก็ต้มทนละเว้ย เออ
ตกต้นเราบัง
ตกตัวนี้หยังอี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 หยังว้าย สุดยอดคุณพ่อสนอง
อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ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 คนละใจสิขาดนำอ่า มานอยู่ตัวนี่
หวานในป่า
อืม
เอ๊ะไปแล้ว
พี่น้องผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ล้อๆเนี่ยโชว์ล้อๆเนี่ยพี่น้องผมโชว์โชว์หน้าล้อๆโชว์หน้าล้อๆพี่น้อง
เฮินเฮิน
เออใส่ถุงลงไปมีคันรุดนี่ค่อยเครียดให้เจ้าดิไม่ได้เครียดให้ไปเอาใส่ถุงลงไปพี่น้องผม
สามตัวเลยนะครับดิ
ใส่ถุงลงไป ห่วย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 
สาม
เป็นจังไดพี่น้องผมเป็นจังไดพี่น้องผม
สาม
อืม ไปเฮา
เบ็ดจังมันเนอะ
อุ้ยเบ็ดจังเลยพี่น้อง ต้องว่าท่านได้เปลี่ยนสายหรอกมั้งนะเอา
ผ่านไปแล้ว สามตัว
ห่วย
ใครอยู่ตัวสิ
อุ้ยขันบ่ขันร่วมกับทางปุ่นที่มันบ่หลุดบ่ได้เฮา ได้หลายเด้พ่อใหญ่น้องปลานี่มันกิโลสองโลแล้วดิ
เอาอย่างนี้
เอาหลังนี้อ่ะร้อน
ร้อน
ร้อนพี่น้องผม อืมมันขาบอยู่ดิดิมันบ่ไอ้นี่
น้ำท่วม
อืม ห่วยมันสิคืออยู่พ่อใหญ่น้องเดี๋ยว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  ให้ฝนมันเศร้า ให้ฝนมันเศร้า เฮามาจัดใหม่แท้ แต่ว่าต้องมันมันมันต้องยามเนาะพ่อใหญ่น้องเนาะเว้าซื่อบ้านนี้ครับมันท่วมพี่ บ้าวมีผ้าใส่หิมป้าเที่ยพี่น้องผมเราสิเจอซึ่งว่าทีมงานเฮาเฮ็ดได้ผู้อย่าง สามตัวพี่น้องผม ไปไปเบิ่งบาทนี่เหลือจักหลังวะ เหลือสามหลังสุดท้ายที่บ้ามีได้ดวลกันกับพ่อใหญ่หนอง กับทิศท่อนดากโบกแล้วก็บ้ามีของบ้ามีอยู่กลางของทิศท่อนอยู่ฝั่งทิศตะเวนออกของพ่อใหญ่หนองอยู่ฝั่งทิศตะเวนตกไปเบิ่งพี่น้องผมโดยส่วนตัวบ้ามีคิดว่าบ้ามีอะไรสิมาน ครับเพราะว่าที่ของบ้ามีมันเป็นทาซึ่งกบขันลงอ่าจาก อ่า จากโคกจากป้ามันต้องไปลงหมองทาแม่นว่าบ้ามีจองไม้ที่เด็ดที่สุดพี่น้อง
คือว่าดิ
อ่าอันซุ่มอยู่ข้างๆเคียงๆกบมันสิไปอยู่หั่นได้จังไดมันเป็นไปบ่ได้ ด้วยประสบการณ์ครับ กบมันสิออกจากป่าจังซี่แม่นบ่มันก็ต้องลงมันลงไปทามันสิไปอยากเต้นไปหกเฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดีย ลุยพี่น้องผม หนึ่งสองสาม ไปสาธุสามหลังสุดท้าย สิได้ต้มหรือสิได้ป่นรุ่นกัน เขาป่าหาเจ็บเห็ดตัวตัวกันบ่ได้ ครับผม ถือบ่หลังของบ่าวมี อ่ะ บ่าวมีบ่ถือ
เบิ่ง
ของหมู่เจ้าก็สิบ่ถือคือกัน ของบ่าวมีบ่ถือบ่มีกบดอกนะ
โอ้
อะ
อ่ะบ่มี
ฮะ
บ่มีบ่ถือกเด้อ
เงี้ยยังดีๆอยู่
เออ
นี่ของบ่าวมีครับ เงี้ยยังดีๆอยู่พี่น้องเฮ้
ยังดี เอ้าเอ้าพูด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 
ยพี่น้องผม อันนี้ของผู้ใดของข่อยเห็นว่านี่ ของข่อยคือของของของจ้องเจ้าใส่คือข่อยใส่นี่
เจ้า
เอา บ่แม่นข่อยใส่หลังนี่เดี๋ยวเจ้าใส่หลังนี่คือใส่หลังนั่นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังนั่นบ่ทันยามเอาหลังนี่ก่อน เฮ้
เอาพี่วะ
เจ้าเจ้าใส่บ่แม่นบ่หลังนี่เถือกพี่น้องผม
เอาพุ่น
เอา
พุ่นกระเทือก
พูดกันเถือกโอ้ยพี่น้องอ้าเลยเดี๋ยว ของกูก็บ่ถือกว่ะแหม่งเลย
เอาเอาวะเอา
โอ้ยพี่น้องผม
เก็บไปแล้ว
บักเอฟเลยเอาถุง โอ้ยพี่น้อง อ่า ก็ก็มาถือของข่อยอย่างนี้ มันไปถือแล้วของพระเจ้าได้ยังไงอย่างนี้
เก็บแล้ว บักเอฟอีกเนาะ
โอ้ยพี่น้อง
เบ็ดปลา
เอาพระเจ้าเฮ็ดกับข่อยได้ยังซี่ได้ยังไงอย่างนี้ สี่ตัวเชียงเคียงพี่น้องผมสี่ตัวเชียงเคียงพี่น้องผม อ่ะ เอา
พุ่นบักใจใจพุ่นอีกแล้ว
โอ้ยมันเทวดาเรียนตลกอีหยังกับข่อยวะ อยู่นี่คักๆไหม ก็มันล่องทามันต้องเถือกไหม
เสียผู้ถึก พี่
นี่พี่น้องกบนะนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น
เฮ้ยเอา
นั่น นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยท้ายเป็นรูปหน้าปกเนี่ย
เอา พุ่น จางเจียวแล้ว เอ้า โอ้โอ้
โอ้พี่น้อง
แน่นอนว่ะ
อ้าเอ้ย
พุ่น
อ้าเอ้ย โอ้
เอา
เอาเอา
ปลด
เอาข่อยรับบ่ได้ดินี่
สุดท้ายแล้ว
อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยพี่น้องผม
ตัวนี้พวกเอฟ
บักเอฟเลย
กินเลิกกับมัน
เฮ็ดจังไดเอา ค่อยๆปลดค่อยๆปลดใจเย็นๆเอามาปลดถึงบ่ หลังเจ้าใส่ซ้ำดีอันนี้ ก็บ่เสียดิว่าพ่อยี่น้องสิใส่เบ็ดเถือกบ่เคยเสียจักเที่ยอ้ามาเล่นตลกกับข่อยแท้ว่าชีวิตแหม กูรับบ่ได้ดอกเว้ย มามาถอดเบ็ดออกมาเทิงพี่
นี่
บ่ออกได้บ่ เห็นว่าไปมองแจ้งๆปลดได้บ่ล่ะ สอดเขา เออสอดเขาหู้เก่ามัน อ่า โอ้ย
บางนี่เอฟก็มัว
บักเอฟ ได้ไงก็มูโชว์เนี่ย อืม
ลองเบิ่ง
เอา
ไป
เอาเวียดเอาเวียดเอาเจ้าคนไปฆ่าดีใจก่อน <laughs> แต่ว่า มองของใจคือว่า ของว่ามีร้อนก็ว่าร้อนแม่ มันไปถือกหลังอยู่หัน มันมาถือกหลังอยู่นี่ หลังนี่คักๆท่าดีๆนี่ว่าถือกมันเกินไปอยู่เด้ โอ้ยเฮ็ดให้ข่อยบาดหัวใจฮะเจ้าพ่อใหญ่เนาะ
ตัวไม่ดิ
ว่าก็แก้ไม่อยู่แล้วเนาะแก้มืออยู่ดิ
เรามีแก่มือ
ไปแก้มือบ่ได้แนวนี้มันเกินไป
ไปไปยัง
ครับผมมามาเฮา
หมดได้
โอ้ยพี่น้องผม หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวพี่น้อง ห้าตัวมายามรอบเดียวห้าตัวด้วยการมายามเบ็ดรอบเดียว ห้าตัวพี่น้องผม กูเงือดแถววะ บ่เหลือมันก็มาถือกยามหัวใจข่อยโพดขี่ใส่หัวใจข่อยโพดกันแบบนี้ฆ่าข่อยทิ่มเศร้า กูเป็นอีหยัง
ใช่รอบรอบฟัง
เอ้า ขอบคุณทุกไลทุกซับทุกการติดการตามเอาคุณพ่ออำลาพระเจ้าพี่น้องไปเย้าหัวขวนข่อยไร ข่อยใจบ่ดี
ไปแก้ตัวไหม
ครับแก้ตัวไหมเนาะครับเนาะเที่ยวหน้ามาใส่พี่น้องมวลๆคือเก้าแม่นบ่ครับครับขอบคุณคุณพ่อสนองเนาะครับเนาะส่วนที่ท่อนดากโบกก็บ่ต้องมาแล้วพี่น้องขัดปานนี่ที่ท่อนดากโบกบ่ต้องมาแล้ว
นี่ได้ที่หา
ครับผม มื้อนี้ได้ห้าตัวเนาะพี่น้องเนาะเห็นกันสะใจไปแล้ว ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฟ้าคือมามันยามบ่ได้กลางคืนพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาน้ำมาหอดพี่ คุณ ฟ้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ เจ็บปวดหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวใช่ปะ เอาหมู่มานํหมู่มันเจ้าของมันผู้เดียวเลย <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ